ที่มาด่าน้องไหมหรืออะไรยังไงโดย
น้องยัง
สัมผัส
ไม่ได้ฟ้อง FC ที่มาด่าเพราะว่าอันนี้ตามพูดแบบตามปกติที่ว่าเราพูดกับศาลในมุมวิญญูชนเนาะ
อืม
น้องก็คือดูคนที่เขาเหมือน หนึ่งคือจำนวนผู้ติดตามที่สูงนั่นแหละมันจะมีผลสองคือระยะเวลาที่ว่าก็คือแบบประเภทที่แบบ เหมือนด่าข้ามปีอะ เธอลดเสียง
อืมแต่โดยปกติเขาก็ไม่อยากฟ้องใครถูกไหม
ถือว่าน้อยมากอะคนเดียวสำหรับคนที่เป็นศิลปิน
อ๋อถือว่าน้อยมาก
ใช่
แล้วรู้ไหมว่าเขาฟ้องอะไรกับทางอดีตสามีเขาไหมอ่ะ
อืมอันนี้พี่ไม่ได้ไปเป็นพยานหรือว่าไม่ได้แบบเป็นทางทีมทนายที่กรุงเทพจ้ะ จะเป็นทนาย
เดี๋ยวก่อนนะมันมีทีมทนายสองทีมเหรอ
จริงๆน้องเขาก็จะมีทีมทนายมากกว่าสองแหละเพราะว่าอย่าลืมว่าน้องเขาก็มีค่ายมีอะไรที่เขาก็ดูแลก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เอ็นดูแต่ว่าที่เหมือนกับมันเรียกว่าไงเดียอยู่ในโซเชียลที่เราเห็นกันเนี่ย
อืมอืม อืม
มันก็จะเห็นแค่นี้แหละแค่ข่าวที่เป็นพวกคนในเพจ
อืม แล้วตอนนี้รู้ไหมว่าเขาฟ้องกับทางอดีตสามีเขาอะคดีอะไร
รายละเอียดไม่รู้จ้ะ
รายละเอียดไม่รู้ก็รู้เท่าที่เป็นข่าวเนาะ
ว่า ใช่ไม่รู้ไม่รู้ รู้จากแบบที่เป็นข่าวเนี่ยแหละรู้เหมือนกับที่แบบข่าวออกมาบางทีก็คือเหมือนด้อมเขามาทัก
เขา
ให้รู้อะไรอย่างเงี้ย
ปรึกษาพี่ไหมเรื่องเนี้ยปรึกษาพี่ไหม
อ่า แพลวเหรอก็คือถ้า
อืม
จะเป็นคุยกับทนายมากกว่าแต่ก็คือเราจะอาจจะได้นั่งอยู่ด้วยหรืออะไรแต่ก็คือคุยแบบ ทั่วไปว่ามีอย่างนี้แต่ก็ใช้ทนายทางนู้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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  แล้วเขาฟ้องนานหรือยังอ่ะทราบไหมว่าเขาฟ้อง
ไม่ใช่แพลวฟ้องนะ
ใครฟ้องอ่ะ
อืมที่ทราบไม่ได้เป็นคือเริ่มต้นไม่ได้เป็นเริ่มจาก ไม่ได้เริ่มจากทาง เหมือนน่าจะเป็นจังหวะ ต้องลองถามดูข้อเท็จจริงพี่ว่าน่าจะ เหมือน ใช้สิทธิ์ทั้งคู่อะ
อืม
ลองไปถามดูในมุมของข้อเท็จจริงเขานะพี่ว่าน่าจะใช้สิทธิ์
ไม่ถามไงอ่ะพี่ก็เอาเบอร์ให้ผมส่งให้ผมหน่อยสิผมจะเชิญร่วมรายการผมหน่อยผมก็
อ่า ถ้าร่วมรายการก็ตามคำตอบเมื่อวานนั่นแหละเขาก็
หรอ
ไม่ร่วมเขาชัดเจน
ไม่ใช่ว่าผมไม่ขอนะ FC ผมแม่ด้านจะไปขอพี่ฝนว่าขอเชิญคุณแพรวพราวร่วมรายการกับผมได้ไหมเขาปฏิเสธ
เราไม่รู้ว่าแบบ
ถูกไหมแล้วเขาเหตุผลว่าไงนะเขาบอกว่าไงนะ
ไม่แต่นิสัยแพลวเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วเขาคือแบบต่อให้ไม่ใช่เป็นข่าวอะถ้าสังเกตดีๆคือแพลวเขาจะไม่เป็นคนที่ไปออกรายการนู่นนั่นนี่อะคือมีรายการบันเทิงรายการพวกเกมรายการอะไรมาชวนเขาเขาก็ไม่ได้ไปเอาพูดแบบเหมือนรายการดังๆอย่างแบบ
นะ ครับ
ของทาง Workpoint อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ชวนที่แบบในมุมของนักร้องแพลวก็ไม่ได้ไป
อ๋อแต่น้องไม่ไป
ที่เป็นเกมใช่แพลวเขาจะแบบเหมือนรู้สึกว่าแบบ เขาก็ อาจจะเป็นคนลึกๆก็ไม่ได้ถนัดอะไรที่แบบต้องคุยอะไร
อ๋อไม่ได้ชอบแบบนี้เนาะเออก็ไม่เป็นไรหรอกก็ไม่ร่วมก็ไม่ได้ว่าแต่อย่างน้อยก็ได้ฟัง คนที่อยู่ข้างเคียงแล้วน้องเขาเราสัมผัสกับน้องเขาเป็นคนน่ารักไหมครับยังไง
ส่วนตัวพี่ว่าแพลวเป็นคนซื่อ ซื่อนะซื่อระดับหนึ่งแต่ว่าซื่อแต่ว่าไม่ใช่คนโง่
อืม อืม
เป็นคนที่ มีการวางแผนชีวิตในระดับหนึ่งก็โตโตโตกว่าอายุ
อืม อืม
ก็ประมาณนี้สำหรับ
อืม
แพลวพี่ถือว่าเป็นคนที่ เป็นคนน่ารักคนหนึ่งอะเมื่อกี้ลืมบอกไปก่อนว่า เข้ามาถึงโพสต์นี้นะคะเดี๋ยวเกริ่นก่อนวันนี้ตั้งหัวว่าเป็นแม่ทัพอันนี้ไม่ได้เป็นแม่ทัพนะเรียกอาวุโส
ผมโสหรอไม่ได้เป็นแม่ทัพหรอผมก็อยากให้มันคงว่าเป็นแม่ทัพ
ไม่มีมีแค่ แหมเป็นแม่ทัพเลยเหรอ
มันจะได้เป็นแม่ทงแม่ทัพมันดอกเหมยบ้าง
อาวุโสอาวุโส ประมาณนั้นแล้วก็ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะกับทั้งสองเลยเนาะทั้งข่าวดีของแพลวกับซันแล้วก็ happy birthday บิ๊กด้วย โอเคนะคะก็
อืม
happy birthday แล้วก็แสดงความยินดีทั้งสองฝ่าย
ฝ่ายหนึ่งก็เพิ่ง birthday มาอีกฝ่ายหนึ่งก็กำลังจะแต่งงานกัน
พี่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับบิ๊ก อ่า พี่เองก็ไม่ได้มีโอกาสได้เจอนะบิ๊กพี่ก็ไม่เคยเจอแต่ว่าก็มี เหมือนแชททักทายเลยน้องก็ไม่ได้นะ
พี่งานแต่ง เขาจะเชิญผมไหมอ่ะ
เขาแต่งตอนไหนวันนี้เขาเพิ่งขอกันเองเรายังไม่รู้เลยเขาจะเจอตอนไหน
เอาเหรอ ไอ FC มาบอกผมว่าเขาจะแต่งกันแล้ว
อ้าวขอวันนี้แต่งกันเลย <laughs> ยังไม่น่า
ไม่รู้ผมก็งงเหมือนกัน FC ก็ข่าวลือมา
พี่ก็ไม่ได้ถามคือต้องบอกเลยนะตามลักษณะจริงๆก็ไม่ได้ถามตอนเจอกันก็ไม่ได้ถามว่าเขาเป็นอะไรกัน
สรุปว่าเมื่อกี้ผมขออนุญาตนะเมื่อกี้ผมถามพี่นิกกี้ก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงว่าการทำคดีของบิ๊กเป็นยังไงก็ไม่ได้ทราบสรุปว่าถามพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืมเพราะว่าเขาใช้ทีมทนายที่ ก็น่าจะเป็นคนที่เขา
โอเค โอเคเราไม่รู้ก็ไม่รู้แค่นั้นเองก็โอเคต่างฝ่ายฝ่ายนี้ก็บอกว่าฝ่ายนี้โอเคฝ่ายนี้ก็บอกว่าฝ่ายนี้โอเคก็แล้วแต่เนาะมุมมองเราชอบศิลปินท่านนี้เราก็โอเคกับท่านนี้เรา
อยู่ ใช่
ชอบท่านนี้เราก็โอเคกับท่านนี้แต่เราก็อย่าไปด่าอีกท่านหนึ่งเนาะอย่างนั้นดีกว่า
ใช่ของบิ๊กพี่ก็ไม่เคยว่านะไม่เคยมีโพสต์ด่าอะไรน้องนะ
เอาพี่ฝนพอละเรื่องเนี้ยอันนั้นอาจจะเวลาอาจจะ20
ถึง อืม
นาทีพี่10 นาทีผมว่าก็คงไม่เสียเปรียบกันมากหรอกแล้วพี่มีอะไรกับพี่นิกกี้
ถามเขาสิ
ฮะ
อยู่ดีๆวันนี้ทำไมเขาถึงอยากจะมาไลฟ์แล้วก็ คือตอนแรกจะไลฟ์เรื่องเราก็ต้องพูดกันตามข้อเท็จจริงเนาะตอนแรกพัดโทรมาว่าจะไลฟ์เรื่องของน้องน้องผู้ชายกับน้องผู้หญิงซึ่ง
อ่า
พี่คิดว่ามันเป็นเรื่องของเขามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่แล้วก็ไม่เกี่ยวอะไรกับอีกคนนึงด้วย
อืม
แต่พอเสร็จก็บอกว่างั้นก็เป็นเรื่องของเขากับพี่พี่ก็เลยเอ้า
เออ
แล้วเขา
คือผมงงเหมือนกัน
มีเรื่องอะไรล่ะเขาก็ต้องเป็นคนบอกสิ
ผมอ่ะไม่รู้นะว่าพี่สองคนน่ะ มีความหมางใจอะไรกันหรือเปล่าอันเนี้ย ผมก็เลยงงผมเพิ่งรู้เมื่อเช้าว่าเอ้ยมันมีเรื่องกันเหรอสองคนเนี้ยเหมือนไม่ลงรอยกันอะไรอย่างเงี้ยทำไมอ่ะพอเข้าใจป่ะพอทราบป่ะ
ถามเขาดูสิว่าเขาทำอย่างอะไร
ทำอะไรล่ะพี่เกินหน่อยสิ
อ้าว ไม่รู้ว่าแต่ถ้าของพี่พี่ก็อะไรที่มันไม่ถูกต้องพี่ก็ใช้สิทธิ์ตามกฎหมายส่วนอะไรที่มันไม่ถูกจริตอะไรก็
แต่ขึ้นช่องนี้พี่ไม่ฟ้องเขานะ
ไม่หมายถึงว่าเนื้อหาบนช่องนี้ใช่ไหม
ใช่ถ้าสมมติว่าเขาพูดผมถ้างั้นผมจะให้เขาเปิดไงเพราะว่าพี่ไม่เปิดไงผมจะให้เขาเปิดพอเขาเปิดปั๊บพี่อย่าฟ้องเขานะ
อ้าวแต่ที่พี่พูดกับพัดก็มีที่พี่จะใช้สิทธิ์ทางกระบวนการพี่ถึง
ไอผมมันไม่สนใจหรอกไปโพสต์อะพี่ไปฟ้องเขาเลยเขาไปว่าพี่หลังนั้นแต่ว่าเวลาขึ้นไลฟ์เนี่ยอย่าฟ้องกันได้ไหมอ่ะ
อ่า ถ้าไม่ใช่เรื่องที่มันซ้ำกันกับไอ้ที่พี่ตั้งใจที่ว่าจะใช้สิทธิ์อยู่แล้ว ไม่มีปัญหาถ้ามันเป็นข้อเท็จจริงแต่ไอ้สิ่งที่เขา เรียกว่าอะไรความผิดสำเร็จไปแล้วอะเนาะอันนั้นก็ใช้สิทธิ์
เออมันคนละอย่าง
จ้ะ
แล้วแต่พี่มีอะไรจะถามเขาไหมล่ะ
ถ้าถามเหรอ เขาก็น่าจะรู้อะว่า ถ้าจะให้พี่พูดจริงๆนี่ เขาก็พร้อมไหมอ่ะหนึ่งก่อนนะ ที่พี่ฟังเมื่อกี้ เขาบอกว่าที่เขาเท่าที่เขารู้จักแพรวพราวเนี่ยคำว่ารู้จักของเขากับคำว่ารู้จักของคนอื่นเนี่ยมันเหมือนกันไหมรู้จักเนี่ยเคยเจอเหรอ
อืม ครับ
เขายังไม่ได้เคยเจอไม่เคยรู้
อืม อืม
ว่าแบบเป็นอะไรยังไงรู้จักมันก็เหมือนกับที่พี่คุยแชทกับอีกสั้นๆนั่นแหละแต่ยังไม่เคยไปเจอพี่ไม่นับว่าเป็นการรู้จักที่แบบ รู้ว่าเขาเป็นคนแบบไหนขนาดนั้นนะ
อืม
อันนี้คือหนึ่งก่อนแล้วก็สองเรื่องที่ไปคุยเรื่องส่วนตัวในเรื่องกิริยาไปเตือนเขาว่าอะการกินข้าวหรือการอะไรอย่างนั้นอะโอเค แต่ว่าก็ เอาจริงมันก็ ถือว่าเราเตือนไปหนึ่งเตือนไปสองแล้วแหละ
อืม
ถ้ามากกว่านั้นมันก็ ต้องคิดเองอะว่าถ้าเป็นคน อื่นเขาจะ เข้าไปยุ่ง ขนาดพี่สนิทพี่ยังไม่ได้เข้าไปยุ่งอะไรเยอะเลยพูดรอบเดียว
พี่จะว่าเขาไม่มีมารยาทเหรอ
มันไม่ใช่ไม่มีมารยาทแต่ว่าเรียกว่าถ้าตามหลักนะถ้าบางคนมีโอกาสได้ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะจะได้ยินที่ทางท่านที่เขา เป็นท่านทางกฎหมายเนี่ยท่านพูดสั้นๆว่าบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของ เขาอะ <laughs> เรื่องของเรื่องของ
อืมใช่ใช่ใช่ นี่แหละเรื่องของเขาผมก็เบรกพี่นิกกี้ไปแล้วว่าเอ้ยบางสิ่งบางอย่างมันเป็นเรื่องส่วนตัวโฟกัสสิ่งที่ดีของเขาสิ่งที่ไม่ดีบางสิ่งบางอย่างคนเรากินอาหารอะไรอย่างเงี้ยมันมีบ้างเล็กน้อยแหละช่างมันเถอะโฟกัสแต่สิ่งที่ดีผมไม่ผมก็ตัดจบไปแล้วแต่ว่าผมอะผมไม่สนใจแล้วเรื่องแพรวพราวผมเรื่องผู้ใหญ่บ้านผมไม่สนใจตอนเนี้ยผมสนใจว่าพี่กับเขานี่มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
ใช่ ใช่ แล้วทำ อ่า ถ้าของพี่ตอนนี้ถ้ามีก็จะมีที่จะดำเนินตามสิทธิ์ แต่ว่าถ้าแบบมีในลักษณะที่นอกเรื่องที่จะตามสิทธิ์ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีเขามีพิมพ์มาว่าเออเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ได้ต้องการให้อะไรพี่ก็ยังพูดกับเขาเลยว่าก็ถ้าเขาไม่ได้มีอะไรที่ไปพี่รู้สึกว่าไปทำอะไรที่มันไม่โอเคพี่ก็อะไรที่เคยรู้กันสองคนพี่ก็ไม่อะไรแต่ถ้าวันหนึ่ง
เขาฝากผมมาทำไมอ่ะทำไมต้องโทรอ่ะทำไมต้องเจอหน้าเจอกันกลางไลฟ์ไม่ได้เหรอกลัวอะไรเขาถาม
อ๋อเราก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันว่าแล้วทำไมเขาถึงไม่ เขาถึงไม่จำเป็นต้องโทรก็ได้ไปเจอแบบที่พัดนั่งอยู่ก็ได้พัดอยู่พี่อยู่เขาอยู่หรือว่าจะเป็นคนอื่นก็ได้จะเป็นทนายคนนั้นก็ได้เป็นโอ้ยใครก็ได้อะแต่ว่าไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องเป็นทางโซเชียล
เออ ทำไมเจอกลางไลฟ์ไม่ได้อะพี่ ทำไมกลางไลฟ์ไม่ได้อะ
กลางไลฟ์อ้าวเจอกลางไลฟ์อะเจอได้แต่เจอกลางไลฟ์นี้แล้วยังไงเจอกลางไลฟ์เอาจริงๆอะคุยกันเวลาไม่พอหรอก ถ้าเจอกลางไลฟ์
ขอ ผมเปิดถึงตี 3ให้ก็ได้พี่ ผมพร้อมเลยผมเปิดตี
แล้วก็บางเรื่องเองอะพี่ก็เชื่อว่าเขาก็คงไม่ได้อยากที่จะให้คนอื่นรับรู้
3 ให้ได้เลย ก็คือประเด็นคือพี่ก็พูดแบบนี้แหละพอผมถามพี่นิกกี้พี่ก็บอกว่ามันก็มีแผล
อ้าวก็ถามตัวเขาสิ ถามตัวเขาสิถ้าเขาพร้อมที่จะให้คนอื่นรับรู้อ่ะพรุ่งนี้ให้เขานัดกับนัดเลยนะพัดนัดเลยนะไปเจอกันหน้าสำนักงานตำรวจ
ผม เอาผ่านไลฟ์เนี่ยเอาคนอื่นรับรู้เนี่ย FC ก็อยากผ่านไลฟ์นี่แหละ
อ่ะ ถ้าพร้อมที่จะให้ทุกคนรับรู้พรุ่งนี้พัดเขาพี่ไปเจอหน้าที่สำนักงานตำรวจแล้วเดี๋ยวพี่จะใช้สิทธิ์ กับคนกลาง อ่ะถ้าเขาคิดว่าเขา พร้อมที่จะให้พี่พูดได้หมดไปเจอกัน
เออทำไมไม่เอาขึ้นไลฟ์อ่ะ
ขึ้นไลฟ์ไม่ได้เพราะบางเรื่องมันไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องของบุคคลทั่วไปมันเป็นเรื่องที่เราอ่ะต้องคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เขามี มันเหมือนกับว่า มันไม่ใช่เรื่องของ
ไม่
มันไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่อ่ะ
แต่เราก็สามารถที่จะพี่เราสามารถที่แบบเอ้ยเรื่องนี้มันนอกรอบไม่เอาไม่อยากพูดเอาเรื่องนี้พอพูดได้เอาเรื่องที่มันตกลงกันได้พอพูดได้ผมว่า
ตกลงกันได้ก็ไม่มีอะไรตกลงได้อ่ะเพราะว่าพี่เคยตอบทนายเขาไปเหมือนกันทนายเขาเคยถามว่ามันมีอะไรหรอพี่ว่าพี่ก็ตอบไปเคลียร์แล้วนะว่าก็พี่รู้แบบนี้รู้ในสิ่งที่บางอย่างรู้มาพี่ก็เลยรู้สึกผิดหวังแล้วก็คิดว่าไม่ค่อยอยากคุยแล้วทนายเขาเองก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่ใช่เรื่องจริงเขาก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงแต่ตอนนั้นเขาก็ยังไม่ได้รู้จัก ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงที่มันมีคนการันตีแล้วพี่ก็แค่รู้สึกว่า เออมันก็ความคิดแล้วก็นิสัยก็คนละแบบมัน ก็ถอยก็แค่นั้น